ข่าวด่วนครับทุกคน แม่หมีพูห์โพสต์ซึ้งถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และพร้อมจองลำโพงข้างขวาเหมือนเดิม จริงไหมครับ ล่าสุดครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้ไปนะครับ ไปอ่านข้อความของแม่หมีพูห์แม่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งต้องบอกว่าให้ทั้งข้อคิดนะครับ ให้ทั้งคติกับสังคมครับ ต้องบอกว่าเป็นข้อความที่ดีสุดๆ และโพสต์ยาวมากๆ ก่อนหน้านี้นะครับแม่หมีพูห์เนี่ยได้มีการโพสต์นะครับ บอกว่าให้เสร็จภารกิจครอบครัวงานธุระต่างๆแล้วนะครับ เจอกันลำโพงข้างขวาที่เก่าเวลาเดิม ได้ข่าวว่ามีคนรออยู่เยอะเลยนะครับ เมื่อฟ้าสีผ่องอำไพความม่วนความซื่นอันยิ่งใหญ่จะกลับมานะครับ นี่คือข้อความของแม่หมีพูห์นะครับ เอาจริงๆอุ้มอิ้มก็คิดถึงนะครับบรรยากาศที่แม่หมีพูห์เนี่ยไปเจออุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรไป ทำสิ่งดีๆ ให้กับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอาจจะไม่ได้แบบว่าไป เข้าไปข้างหลังหรือแม้แค่แม่หมีพูห์ไปเต้นหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยอุ้มอิ้มก็เป็นภาพบรรยากาศที่เราคิดถึงแล้วเนาะเมื่อก่อนเสี่ยนนท์เนี่ยชอบแซวแม่หมีพูห์นะแล้วก็เป็นทีมงานที่ต้องบอกว่าสนุกสนานสุดๆครับทุกคนแล้วก็ความทรงจำนั้นน่ะมันยังอยู่ในใจอุ้มอิ้มอยู่เสมอ แล้วก็เชื่อว่าอยู่ในใจแฟนคลับอยู่เสมอนะครับและล่าสุดครับทุกคนทางด้านแม่หมีพูห์โพสต์ข้อความเอาไว้ครับบน Facebook ส่วนตัวนะครับทุกคนนะเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะอ่านให้จบนะครับแม่หมีพูห์บอกว่าอุ้มอิ้มจะอ่านจบหรือเปล่าอุ้มอิ้มจะอ่านให้จบแล้วอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับแม่หมีพูห์เนี่ยโพสต์เอาไว้บอกว่าถ้าหากไม่ใช่แฟนคลับก็ผ่านไปไม่ต้องเสียเวลาอ่านฉันเคยพูดเอาไว้เสมอว่าเมื่อไหร่ฉันเห็นเขาประสบความสำเร็จฉันจะมองเขาอยู่จุดเดิมให้เขาเดินชั้นบันไดดาวอย่างมีความสุข แต่เมื่อไหร่เขาทุกข์ฉันจะกลับมาอยู่ที่เดิมคอยโอบกอดเสมอ โอ้โหทุกคนแค่ข้อความนี้ก็ ขนลุกแล้วนะแม่หมีพูห์นะ ในห้วงเวลาตั้งแต่เริ่มรู้จักฉันให้ความรักให้ใจฉันเต็มร้อยด้วยความหวังดีถึงวันนี้ยังคงเหมือนเดิม 100% ไม่เคยลดน้อยลงเพราะความรักของฉันที่มีให้ใครก็ตามมันเกิดจากความบริสุทธิ์ใจที่รักนะครับเกิดจากตัวเองไม่ได้เกิดจากกระแส ไม่ได้เกิดจากที่มีคนมารู้จักมากยิ่งขึ้นไม่ได้เกิดจากใครจะชอบหรือมาเป่าหูฉันไปทางไหนฉันเป็นคนมั่นคงแน่วแน่มีจุดยืนชัดเจนและมีจุดประสงค์เพื่อมาตอบสนองแค่ความชอบหมอลำของตัวเองโดยเป็นคนทุ่มเทกับอะไรเป็นทุนเดิมทุกอย่างที่เกิดขึ้นเริ่มกิจกรรมใดๆก็ตามพูดได้เต็มปากว่าเริ่มเองมาคนเดียวจนก่อร่างสร้างฐานให้มีเพื่อน FC มาช่วยกันเพิ่มขึ้นถึงได้มีทีมในตอนนั้นนะครับและฉันรักทีมของฉันให้เครดิตทุกคนร่วมคู่ขนานกับบ้านฮักต่างๆที่ support น้องอย่างดีเสมอมาฉันจึงไม่ได้เกี่ยวว่าทำแล้วต้องได้อะไรต้องมีคนรู้จักไหม ต้องอยากจะทำช่องทำคอนเทนต์หรือแม้กระทั่งขึ้นเอาน้องมาไลฟ์ TikTok ในตอนนั้นใดๆทั้งสิ้นก็ไม่ทำและฉันไม่ใช่คนวิ่งตามศิลปินฉันมาด้วยการวางตัวในรูปแบบของฉันแค่ฉันชอบโอ้โหทุกคนกินใจมากนะครับและถ้าหากฉันคิดเกาะกระแสมาหาผลทำแล้วต้องมีผลตอบแทนคิดง่ายๆฉันสร้างช่องเกาะติดคมชัดลึกทำและคนแรกแล้ว ถ้าแม่หมีภูนะครับคิดจะหวังผลประโยชน์จริงๆเนี่ยแม่หมีภูเนี่ยสร้างช่องตั้งแต่แรกแล้วครับทุกคนอันนี้อุ้มอิมเห็นด้วยกับแม่หมีภูนะครับหวังกอบโกยปานนี้ฉันมีเงินเป็นถังมีช่องมีสื่อในมือเป็นของตัวเองไปแล้วแต่เพราะมันไม่มีในสมองในเรื่องนั้นมีแต่อยากสนุกอยากจัดกิจกรรมเพราะความชอบทำให้คนมาตุ้มโฮมกันไว้ถ่ายคลิปเก็บไว้ดูเองเท่านั้น และทุกคนนี่คือแม่หมีภูได้โพสต์เอาไว้นะครับส่วนคนที่ทำช่องทางโซเชียลไม่ได้หมายถึงว่าเขามาเกาะกระแสน้องหรือมาหาผลประโยชน์เขาเรียกว่าผลประโยชน์ต่างตอบแทนนำเสนอน้อง PR น้องถ้าหากนำเสนอในสิ่งที่ดีงามฉันมองว่าเป็นสิ่งที่ดีต่างหากการขยายฐานแฟนคลับนะครับให้คนรักมากขึ้นมีมุมมองต่างๆให้คนชื่นชมนะครับเป็น PR ช่วยวงด้วยซ้ำก็เป็นช่องทางวิถีชีวิตที่ทำโดยอย่างไม่สร้างความเดือดร้อนนะครับก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อนนั่นเองครับทุกคนยกตัวอย่างเช่นช่องอุ้มอิ่มเองนะครับทุกคนถามว่าอุ้มอิ่มเนี่ยมารู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นนะครับและต้องบอกว่าฐานแฟนคลับเก่าเราเนี่ยก็หันมารักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่มมากยิ่งขึ้นและมาทิศทางเดียวกับเราก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเหมือนแม่หมีภูนะครับที่บอกว่าเป็นการขยายฐานแฟนคลับให้กับน้องถ้าพูดแต่พลังบวกแล้วก็พูดแต่สิ่งดีๆแล้วก็ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับน้องนะครับอันนี้อุ้มอิ่มมองว่าอุ้มอิ่มก็โอ้โหมาแนวพลังบวกนะครับก็คิดว่าอุ้มอิ่มก็มาตามที่แม่หมีภูเนี่ยได้พูดเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับเนาะและอันหนึ่งนะครับฉันซีเรียสกับการให้เกียรติคำว่าศิลปินเพราะมันคือเกียรติของฉันเว้นช่องว่างในฐานะคำว่า FC มาตลอดยิ่งดังยิ่งรักษาระยะห่างคนถึงถามว่าหายไปไหนนี่นะครับ แม่หมีภูเนี่ย เขาคิดแบบบอสโจเลยยิ่งน้องดังยิ่งมีระยะห่างแล้วก็มีกรอบนะครับนี่เขาเป็นแม่ฮักคนแรกๆเลยของอุ๋งอิ๋งเขายังมีกรอบให้กับน้องเลยนะครับสำหรับทางด้านแม่หมีภูนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเมื่อแม่หมีภูหายไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาหายไปไหนนะครับเขายังมองความสำเร็จของน้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนั่นเองนะครับเนาะทั้งนี้เอาจริงๆกล้าพูดได้ว่าคนให้ความสนใจฉันมากมายเป็น FC คนหนึ่งที่มี FC ด้วยกันติดตามแต่เพราะฉันเป็นคนที่ไม่ได้ระเริงกับคำอวยว่าตัวเองเป็นคนรู้จักมากนะครับว่าตัวเองได้ใกล้ชิดและทำอะไรก็ได้ฉันคิดว่าสิ่งที่มันเหมาะสม และถูกต้องและสมควรทำจึงไม่วุ่นวายไม่ก้าวก่ายและไม่เคยไปบงการแม้จะยัดเยียดนะครับด้วยให้ตัวเองดูสำคัญเพียงเพราะการสนับสนุนนั้นคือสิ่งที่คนแบบฉันยึดถือมั่น มาโดยตลอดโอ้โหคำนี้ดีมากนะครับถึงแม่หมีภูจะให้อะไรน้องขนาดไหนแม่หมีภูไม่เคยยัดเยียดความสำคัญให้กับน้องโอ้โหทุกคนถ้าได้ฟังข้อความแม่หมีภูเนาะเชื่อว่าทุกคนรักแม่หมีภูเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าใจคนความคิดคนมันไม่เหมือนกันบางคนจิตหยาบเขาจึงมีคำที่บอกว่าอย่าทำตัวเองเด่นจะเป็นภัยเป็นเหตุที่ฉันจึงอยู่เงียบๆนะครับดีใจเงียบๆดูดราม่าเงียบๆหากนะครับไม่เหนือบ่ากว่าแรงกระทบจนสุดทาง เพราะตัวฉันเองเนี่ยก็คือมอง FC ด้วยกันคือครอบครัวไม่ใช่ศัตรูคอยมาฟาดฟันคนนั้นเด่นกว่าให้คนนั้นเยอะกว่านะครับฉันให้มากฉันต้องสั่งได้ตันกะพังพินาศมากๆนะครับถ้าคิดเช่นนั้น นะอันนี้เป็นความคิดที่ดีมากๆหลายครั้งมากนะครับที่ฉันโดนตัดตอนเพียงเพราะอยากให้หายไปเลยจากวงการนี้ด้วยวิธีต่างๆจากบุคคลต่างๆล้ำลึกล้ำนะครับด้วยเจตนาที่แอบแฝงไม่มีข้อมูลโคตรพ่อโคตรแม่อะไรเลยอยากให้คนเกลียดฉันเฉยๆเอาฉันไปเป็นเครื่องมือนะครับ2คน3คนเราก็อภัยแต่ก็เลือกที่จะเงียบและนั่งมองให้ดูแบบโง่ๆไว้ให้ทุกอย่างมันชัดเจนด้วยการกระทำของคนนั้นเองนะครับแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าบนเส้นทางฉันอดทนและภาวนากับวัน เวลาเผยใจคนมากแค่ไหนนะครับจนทุกวันนี้ฉันเลือกที่จะไม่พูดอะไรให้ใครบอบช้ำนะครับกินแหนงแคลงใจให้มากกว่านี้ไม่ใช่ฉันเป็นคนดีแต่ฉันเนี่ยไม่ได้มาจุดนี้เพื่อเป็นศัตรูกับใครมาแข่งกับใครและไม่ได้ต้องมาพูดให้ใครดูดีแต่พูด ให้มันจริงก็พอนะครับลำพังชีวิตตัวเองก็ยุ่งจะตายแต่ละวันอยู่แล้ว 8,000 อย่างนะครับฉันชอบหมอลำแต่ฉันได้อยู่วงการหมอลำชอบหมดอะนะครับใครร้องเพราะๆฉะนั้นไม่มีใครมาบงการฉันได้และนะครับฉันจะรักจะชอบใครนะครับ และฉันเองเนี่ยไม่ไปก้าวก่าย นะครับ อันนี้คือแม่หมีภูโพสต์เอาไว้นะทุกคนเพราะเราเนี่ยเป็นแค่คนที่มาเจอกันหวังดีต่อกันก็ไปต่อยาวๆนะครับคิดไม่ดีต่อกันก็ช่างหัวมึงนะครับจะทุกข์จะร้อนกูสิเงิดยุตินะครับเนาะฉะนั้นนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งฉันไม่เคยหายไปไหนนางอยู่ในดวงใจฉันเสมอนางคือลูกนางคือน้องนางคือศิลปินที่ชื่นชอบของฉันนางคือฉันคนที่ฉันเนี่ยนะครับเห็นมาตั้งแต่วันแรกไม่แปลกใจเลยที่ ฉันจะปกป้องพอดีพองามฉะนั้นนะครับและถ้าคิดเหมือนกันเราต่างเป็นพี่น้องร่วมวงการเดียวกันถ้าไม่รักก็อย่าทำลายอยู่ในพื้นที่ที่ไม่แตะต้องกันและเราเองก็อย่าไปด้อยค่าใครชอบคำแม่หมีภูมากอะ หรือศิลปินคนไหนนะครับ เพราะทุกคนต่างพยายามทำหน้าที่ของตัวเองบนเส้นทางนี้ โอ้โห ทุกคนนี่คือข้อความแม่หมีภูคือโพสต์เอาไว้ได้ดีมาก สรุปสั้นๆง่ายๆคำท้ายๆเนี่ยบอกว่าถ้ารักน้องอย่าไปทำร้ายคนอื่น ยิ่งทำร้ายคนอื่นน้องยิ่งดูไม่ดี สั้นๆเลยนะครับ ส่วนฉันนะครับเป็นบุคคลลึกลับนะครับ สายลับสายสืบฉันอยู่เงียบๆนะครับ วันไหนฉัน องค์ลงนะครับ เงียบแล้วเนี่ย skill ปาก อะไรนะ ไม่เคยสนหน้าพระอินทร์สนหน้าพระพรหมนะครับ เงินไร้ซึ่งความบริสุทธิ์มากมายเท่าใจเสมอต้นเสมอปลายนะครับ หยิบมืออ๋อ ฉันฮักแพงสุกคนแม่หมีภูอุ้มอิมอ่านจบแล้วนะ แล้วก็อ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย <laughs> แม่หมีภูโพสต์ยาวมากแต่ว่าเข้าใจในบริบทของแม่หมีภูมากๆ นี่แหละทุกคนคือคนที่รักน้องจริงๆ ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์ย้ำตรงนี้เขาไม่ได้มาเพื่อผลประโยชน์ เขารักอุ๋งอิงและเขาไม่เคยทำร้ายใครเพื่อให้น้องดูแย่ นี่คือแม่ฮักที่แท้ทรูอุ้มอิมพูดสั้นๆแค่นี้รักแม่หมีภูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคอมเมนต์อย่างมีสติคอมเมนต์อย่างด้วยถ้อยคำสุภาพนะครับและไม่พาดพิงแล้วก็ไม่พูดให้คนอื่นเสียหายนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนครับเหนื่อยมากเลยอ่ะอ่าน